เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2024 นะฮะในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อยากจะมาสวัสดีปีใหม่นะฮะ 2025 หรือว่า 2568 นะฮะหรือว่าส่งท้ายปี 2024 นะฮะในคลิปนี้เนาะก็คลิปนี้ก็อาจจะแตกต่างไปจากปีที่มันผ่านมาเนาะปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการเปิดกล้องนะแต่ว่าในปีนี้ก็ด้วยอุปกรณ์อะไรต่างๆนี่ก็ทำให้แบบมันไม่สามารถที่จะเปิดกล้องแล้วก็คุยไปแบบเหมือนปีที่แล้วได้เนาะนะครับแต่ว่าก็หลักๆก็คือในคลิปนี้เราก็จะมา recap ปี 2024 นะครับหรือว่ามาย้อนดูนะครับว่าปี 2024 เนี่ยเราได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างในช่วงต้นปีนะครับแล้วก็เราก็จะมาแบบดูว่าเราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นฟาร์มผมเองนะฮะตอนนี้ก็เลเวล115 แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามผมนะแล้วก็ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่เนาะนะครับสำหรับคลิป Hay Day นะครับก็เราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่ด้วยนะเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะว่างานมันค่อนข้างยุ่งนะงานมันหนักนะแล้วก็แบบ ไม่ค่อยมีเวลานะไม่มีเวลาคือไม่มีเวลาจริงๆเลยนะครับแทบเวลาใช้ชีวิตแทบยังไม่มีเลยนะครับนั่นแหละนะครับมันก็ เลยติดขัดปัญหาเรื่องเวลานะครับในการทำคลิปแล้วก็เวลาพักผ่อนนะครับมัน balance ไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปย้อนดูคลิปของปีที่แล้วกันเลยนะครับว่าในช่วงปลายปีที่แล้วผมได้ตั้งเป้าหมายอะไรมาบ้างนะฮะโอเคนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมเนี่ยคลิปที่ผมซูมไปนะฮะมันก็เป็นคลิปของปีที่แล้วนะครับลาก่อนปี 2023 นะฮะสวัสดีปีใหม่ 2024 นะฮะเป็นคลิปที่ผมได้ลงไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูกันเลยว่าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายอะไรไปบ้างนะฮะอันดับแรกเลยเปิดมาเจอหน้าตัวเองแบบ <laughs> นี่หน้าผมในปีที่แล้ววะนะครับมันก็ ถือว่าแบบหน้าตายังสดใสอยู่นะต่างจากหน้าตาตอนนี้มากนะครับก็ทำงานหนักจนโทรมไปหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> นะครับ นะฮะก็ตอนนั้นก็ อัดคลิปอยู่บ้านนะตอนนี้อัดคลิปอยู่กรุงเทพนะครับก็ต่างสถานที่กันด้วยนะครับแล้วก็เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับคอมเมนต์เนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับมาตั้งเป้าหมายนะครับผมแล้วก็มี Super Chat ด้วยนะครับจากคุณมี่นะครับขอขอบพระคุณด้วยนะครับ donate ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเพิ่งมาขอบคุณในปีนี้นะ <laughs> คือนั่นแหละนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับมาตั้งเป้าหมายนะฮะต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่มาร่วมตั้งเป้าหมายกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปย้อนดูกันด้วยนะครับว่าตั้งเป้าหมายอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ทำสำเร็จกันไปกี่ข้อนะครับนี่ฮะก็มีหลายๆคนเลยนะครับมาตั้งเป้าหมายนะฮะ1 2 3อะไรแบบนี้นะครับก็ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับก็มาตั้งเป้าหมายกันได้นะคอมเมนต์ตั้งเป้าหมาย3ข้อนะ3ข้อขึ้นไปนะหรือตั้งกี่ข้อก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมก็จะตั้ง3ข้อเหมือนเดิมนะฮะหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะเพิ่มไปในใต้คอมเมนต์นะฮะก็ในปีที่แล้วนะครับผมตั้งเป้าหมายไว้3ข้อนะครับก็คือนี่เลยนะครับ1ก็คือมีผู้ติดตามใน YouTube 15,000 นะฮะก็ถือว่าทำไม่สำเร็จนะครับก็ตอนนี้มีแค่ 1.28 หมื่นนะฮะก็ไม่ถึง 15,000 นะไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็ข้อที่2นะผมตั้งเป้าไว้ว่าเลเวลฟาร์มใน Hay Day เนี่ยต้อง 120 บวกนะฮะก็ทำไม่สำเร็จอีกเช่นกันนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงจริงๆอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วก็มันคือผมไม่ได้เติม Farm Pass ทุกเดือนนะนะถ้าผมเติม Farm Pass ทุกเดือนก็อาจจะถึงอยู่นะแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเติม Farm Pass ไปอย่างน้อย6เดือนนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้เติมทุกเดือนนะครับบางเดือนก็ช็อตไม่มีเงินก็ไม่ได้เติมนะประมาณนั้นนะฮะนั่นแหละก็เลเวลฟาร์ม120ก็ข้อที่2เนี่ยไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับได้เป็น Super Creator มีโค้ดเป็นของตัวเองนะก็คือชุมชน Creator ของ Hay Day เนี่ยหลายๆคนเขาจะมีโค้ดเป็นของตัวเองใช่ไหมพวกยูทูบเบอร์ต่างประเทศที่แบบทำคลิปเกี่ยวกับ Hay Day เขามีโค้ดเป็นของตัวเองอ่ะคุณผู้ชมนะครับก็คือเวลาเราเติมเงินเติมอะไรเราเติมซื้อเพชรซื้ออะไรต่างๆในเกมเนี่ยแล้วเราใส่โค้ดไปเนี่ยนะครับผู้สร้างก็จะได้รับส่วนแบ่งก็ประมาณ 5-6% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะนั่นแหละแต่ผมก็ยังทำไม่ได้นะครับสำหรับมีโค้ดเป็นของตัวเองนะครับก็คือได้เป็น Super Creator นั่นแหละก็ยังไม่มีโค้ดเป็นของตัวเองก็ถือว่าข้อ3นี่ก็คือทำไม่สำเร็จอีกเช่นกันนะฮะแล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนะผมก็แบบได้พูดอะไรต่างๆบาๆไปนะฮะแล้วก็ผมก็ได้บอกว่าผมจะขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมนะก็ปีนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมมาทำงานได้เกือบ1ปีแล้วนะถ้าเกิดว่าถึงประมาณกลางเดือนมกราเนี่ยก็ครบรอบ1ปีที่ผมมาอยู่กรุงเทพนะแบบเต็มๆตัวอะไรแบบนี้นะฮะก็นั่นแหละนะครับเมืองกรุงมันก็มีอะไรให้แบบน่าตื่นเต้นเยอะนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะก็อยู่แค่แบบที่ทำงานแล้วก็ห้องแค่นั้นแหละนะครับไปไปมาๆอยู่แค่นี้แหละนะครับไม่ได้ออกไปไหนเลยจริงๆนะนะครับนั่นแหละครับหวังว่าปี 2025 จะได้ผจญภัยเยอะมากขึ้นนะแล้วก็จะมีอะไรดีๆเข้ามามากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะนั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นคลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมสามารถมาย้อนดูกันได้นะว่าผมได้พูดอะไรไปบ้างนะฮะแล้วก็ใครที่มาตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะครับก็มา recap มาย้อนดูได้นะครับว่าใครตั้งเป้าหมายอะไรบ้างเนาะนะครับโอเคเรากลับมาที่เกม Hay Day ของเราเหมือนเดิมนะฮะก็ในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะที่มาดูคลิปนี้เนาะนะครับก็ผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นแบบผู้ติดตามแบบตัวยงของผมทั้งนั้นแหละนะครับที่มาดูคลิปนี้เนาะเพราะว่า ปกติก็ดูคลิปปกติกันอยู่แล้วนะแต่ก็มันก็จะมีแค่ส่วนน้อยนะที่มาดูคลิปอะไรแบบนี้เนาะแต่ผมก็จะทำทุกๆปีนะผมทำให้มันแบบ เป็นกิจวัตรในช่องไปเลยนะว่าในช่วงท้ายปีเนี่ยผมจะมาทำคลิปอะไรแบบนี้สรุปแบบท้ายปีนะครับว่าเราได้ผ่านอะไรมาบ้างอะไรแบบนี้นะฮะก็นั่นแหละนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนปีที่แล้วเลยนะก็อย่าลืมมาตั้งเป้าหมายนะครับผมคนละอย่างน้อย3ข้อไปนะครับหรือคนละกี่ข้อก็ได้อะแล้วแต่คุณเลยนะครับแต่ว่าขั้นต่ำก็นั่นแหละนะครับผมอยากให้อย่างน้อยๆ3ข้อนะครับตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ พอสิ้นสุดปี 2025 เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราทำเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยสำเร็จไปกี่ข้อนะคือถึงแม้มันจะไม่สำเร็จเลยนะครับผมสักข้อนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้เลยครับก็มาตั้งกันไว้นะครับผมเหมือนแบบผมเป็นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งแล้วกันนะครับว่าให้คุณมาจดตั้งเป้าหมายไว้ใต้คอมเมนต์นะเพราะว่าคอมเมนต์มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะมันก็อยู่ของมันแบบนี้แหละนะครับพอปีต่อไปเนี่ยเราก็มาย้อนดูกันนะครับว่าคุณทำเป้าหมายของคุณสำเร็จไปกี่ข้อนะฮะนั่นแหละนะครับผมก็คลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะก็ขออวยพรปีใหม่นะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินทาง โดยสวัสดิภาพนะเดินทางปลอดภัยนะใครที่แบบไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็ฉลองสนุกสนานกับครอบครัวนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุข มากๆในปี 2025 นะครับผมอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปี 2024 เช่นเคยนะครับโอเคก็อย่าลืมตั้งเป้าหมายกันด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมในปี 2025 เนี่ยมี plan ที่จะทำอะไรเยอะแยะมากมายนะสำหรับเกี่ยวกับ YouTube เนาะนะครับนั่นแหละก็รอติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับตั้งเป้าหมายกันด้วยแล้วก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย